สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็เอา อริยสงฆ์ท่านหนึ่งนะก็คือหลวงพ่อพูลนะครับ หลวงพ่อพูลวัดไผ่ล้อม นะอันนี้ก็ ในยุคประมาณปี สองพันห้าร้อย สามสิบ กว่า สี่สิบ กว่า ท่านก็จะได้ยินวัดไผ่ล้อมดังๆ ตอนนี้น่าจะ หลวงพ่ออะไรเนี่ย นะที่เป็นตำรวจ พระ นะ ซึ่งวัดไผ่ล้อมก็เป็นวัดที่ใหญ่นะมีความเจริญรุ่งเรือง ในยุคของท่านหลวงพ่อพูลนี่นะครับท่านก็ได้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดสร้างวัดสร้าง โอ้โห นะ ได้ดีอ่ะได้ใหญ่โตแล้วก็มี ลูกศิษย์ของท่านที่เป็นอาจารย์อยู่ทุกวันนี้ก็ ทั้งหมดเหมือนมันเป็นตำรวจพระนะครับสืบทอด เจตนารมณ์หลวงพ่อในการทนุบำรุงรักษาศาสน สถานต่างๆของวัดไผ่ล้อมเนี่ย ไว้เป็นอย่างดี หลวงพ่อเป็นพระที่นะครับปฏิบัติตัวดีปฏิบัติชอบนะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับ แต่วัตถุมงคลท่านเนี่ยผมดูแล้วบางทีมันก็ดูไม่เยอะมากมายนะ ไม่มากมายรุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นท้ายๆแล้ว นะรุ่นท้ายๆเป็นรุ่นที่ห้า อันนี้ข้อมูลที่ผมพอมีนะจะผิดจะถูกนี่ก็ เพื่อนๆก็คอมเมนต์กันเข้ามา แต่ด้วยรูปแบบและรูปลักษณ์ของการออกแบบและชื่อรุ่นเนี่ยนะครับ มันเป็นรุ่นที่เออน่าเก็บน่าน่าสนใจนะสภาพที่สวย สภาพดีๆอย่างเงี้ย นะครับอยากแนะนำให้เพื่อนได้เก็บกัน คือขนาดเหรียญอาจจะมีความใหญ่นิดหนึ่งแต่ว่าโอเคอะถ้าคนที่ชอบแบบใหญ่ๆคนที่ชอบแบบ นะ มันก็ดูดีอีกแบบหนึ่งนะการห้อยพระองค์โตๆสมัยก่อนเห็นไหม การห้อยจตุคามรามเทพโอ้โหต้องห้อยแบบโตๆต้องห้อยแบบนะ มันดูเท่ดีอะดูพระองค์ใหญ่ๆดูเท่ดีอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน แต่อย่างอื่นใดที่เหนืออื่นใดที่สุดแล้วเนี่ยก็ต้องคิดถึงพุทธคุณเนี่ย พุทธคุณของพระเครื่อง วันก่อนเพื่อนเจอข่าวไหมเห็นไหม ยิงนะยิงยังไม่เข้าเห็นไหมนั่นคือความคาดแคล้วนะอย่าบอกว่าพระแต่ละองค์แต่ละท่านแต่ละยุคเนี่ย มันมีความศักดิ์สิทธิ์มันมีความป้องพลอยพลาดนะป้องไปป้องกันภัยให้เราได้ไหมยิงกันแบบว่า นะเนี่ยเป็นข่าวโด่งดังหรือเป็นข่าวเกี่ยวกับอะไรอะไรเกี่ยวกับการเกิดอุบัติเหตุแล้วยิงกันอีกโดนเห็นไหมหลวงพ่อทวดอ่ะหลวงปู่ทวดน่ะตั้งอยู่หน้ารถน่ะคนในรถไม่เป็นไรอ่ะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะ ให้เพื่อนร่วมกันพิจารณาในการ เช่าหาพระเครื่อง ผมเคยบอกหลายๆครั้งนะครับหลายๆคลิปอ่ะ ถ้าหลายๆเราเช่าหาพระเครื่องแล้วเรามุ่งสู่พุทธคุณเราไม่ได้มุ่งสู่ในเรื่องของการตลาด นะหาพระเครื่องที่มีมีราคาพอมีชื่อหน่อย นะ ท่านได้ พุทธคุณไปเก็บไปใช้ นะ ก็จะทำอะไร ก็จะป้องกันตัวท่านได้ไงเห็นไหมไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นใน นะครับอุบัติเหตุแต่ละครั้งแต่ละหลายๆครั้งเนี่ยบางทีพระที่เขาห้อยกันอยู่หรือติดตัวคนที่ประสบเหตุเนี่ย ก็ถือว่าไม่ได้เป็นพระที่โด่งดังอะไรมากมาย เพราะอะไรเพราะด้วยหนึ่งเนี่ยปัจจัยที่เขาหาได้หรือว่าเงินที่เขาพอพอมีซื้อเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มีมากมาย นะเขาก็ได้จากพระพื้นพื้นท้องถิ่น นะเป็นพระประจำจังหวัดประจำอำเภอ นะประจำหมู่บ้านเขาอะ ติดตัวพ่อแม่เอาให้มา บ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ พอมันเกิดปาฏิหาริย์พอมันเกิดพุทธคุณขึ้นมาโอ้โหทีนี้แหละ หากันให้ควัก หากันให้แบบว่าโอ้โหจ้าละวันเลย นะ เนี่ยนะครับคือผมที่บอกว่า ผมทำคลิปเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักเยอะๆนะโดยเฉพาะใครยังไม่ได้มาเป็นเพื่อนยังไม่ได้มาเป็นสมาชิกยังไม่ได้เป็น เข้ามาดู คลิปผมเนี่ย ผมไม่ได้เจตนามุ่งมั่นในการที่จะเอาพระมาขายและชี้จุดตำหนิว่าเฮ้ยพระตรงนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่เจตนาในการทำช่องผม เจตนาของผมคือต้องการแนะนำให้เพื่อนรู้จักว่าเออพระจังหวัดนี้อำเภอนี้พื้นที่นี้นะ เป็นพระ อะไร เผื่อเพื่อนๆเข้ามาเป็นเพื่อนนะเข้ามาเจอเฮ้ยพระแบบนี้มีจังหวัดผมนี่เป็นของหลวงพ่อจังหวัดผมนี่มีชื่อโน่นนี่นั่น คนที่รู้ดีคือคนพื้นที่ไง ไอ้พวกเราเนี่ยคือคนปลายทางอย่างผมก็ปลายทางหมดแหละผมได้มาผมก็เก็บเก็บเก็บ นะครับเป็นปลายทางแต่ดูแล้วเออมันเป็นปีที่มัน นะ มันเป็นปีลึกหน่อยมันเป็นปีที่มีความเก่าสามสิบสี่สิบปีแล้วนี่พระเหรียญเหรียญหนึ่งเนี่ยโอ้มันก็ไม่ธรรมดานะ ยี่สิบสามสิบปีขึ้นเนี่ย นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อนๆเจอเพื่อนๆก็ต้องเก็บ นะ เพื่อนๆเจอ เพื่อนๆก็ต้องเก็บ เพื่ออะไร นิมนต์ท่านกลับวัด นิมนต์กลับบ้านตัวเองเนี่ย ฮะ อย่างน้อยก็ เพื่อนๆก็ นะครับ ได้พุทธคุณไง ได้พุทธคุณไง นะครับ อย่างเนี้ย วันเนี้ยนะเห็นไหมสภาพอย่างเงี้ย ของหลวงพ่อพูลรุ่นที่ห้านี่นะเป็นการนะเป็นงานฉลองนะครับเป็นงานฉลองนะ เลื่อนสมณศักดิ์นะชั้นเอกนะครับ คือด้วยความที่แบบว่าความเชื่อโบราณโบราณเนี่ยเวลาเราได้เหรียญเลื่อนหรือเหรียญที่เกี่ยวกับการ นะเลื่อนสมณศักดิ์เลื่อนตำยศเลื่อนตำแหน่งเนี่ย นะ เวลาไปใช้แล้วมันก็จะเกิดอะไรคนที่นำไปใช้ก็คิดว่าเออจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง นะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนี่มันเป็นความเชื่อนะ แต่ความเชื่ออย่างนี้เนี่ยมันก็มีผลนะครับ เหรียญดังๆเนี่ยเห็นไหม เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์สองพันห้าร้อยแปดหลวงปู่ทวดเนี่ยหรือเหรียญของเกจิอาจารย์หลายๆท่านที่เกี่ยวกับการเลื่อนสมณศักดิ์เนี่ย เลื่อนตำแหน่งของท่านเนี่ยคนเอาไปใช้แล้วเกิดเกิดผลนะ นะครับไม่ใช่เอาไปเพื่อต้องการใช้แค่คาดแคล้วคลาดอย่างเดียวในการกระบวนการในการสร้างในแต่ละยุคในแต่ละรุ่นของท่านในแต่ละเกจิเนี่ย คาถาหรือว่าการกำหนดจิตของท่านลงไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเฉพาะเฉพาะไปหนึ่งละโอเคละแคล้วคลาดแน่นอนละเรื่องความปลอดภัยเรื่องความ แคล้วคลาดเนี่ย นะ แต่ พออีก เป็นเหรียญรุ่นเนี้ยพิเศษขึ้นมาก็คือการเลื่อนสมณศักดิ์หรือเลื่อนตำยศเลื่อนตำแหน่งท่านก็อาจจะใส่ นะพลังจิตเข้าไปอีก ปลุกเสกคาถาพิเศษเข้าไปอีกฉะนั้นแล้วเนี่ยได้สองอย่างสามอย่างเข้าไป บางคนเนี่ยเอาไปเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายก็มีอีกบางทีการกำหนดยันต่างๆในการที่จะ ปลุกเสกพระแต่ละอย่างแต่ละเหรียญแต่ละแบบเนี่ยก็จะ เห็นไหมครับก็จะมีพุทธคุณอยู่โหบางอย่างเนี่ยบางองค์นี่ครบถ้วนเลย ครบถ้วนเลย นะ ฉะนั้นแล้วเพื่อนอย่าลืมนะว่าสิ่งที่มันหนึ่งแหละอย่างเหรียญรุ่นเนี้ยของหลวงพ่อพูลเนี่ย นะเป็นเหรียญเกี่ยวกับว่าเขาเรียกว่าเหรียญปั๊มกิ่งไผ่นะเห็นไหมเป็นรอยเนี่ยจากนี้คือนี่คือดูกายภาพก่อนนะ กายภาพเขาเรียกว่าปั๊มกิ่งไผ่นะครับชื่อรุ่นท่านนะเป็นรุ่นที่ห้านะครับ เป็นการฉลองสมณศักดิ์ชั้นเอกด้วยนะ ชั้นเอกนี่ถือว่าไม่ธรรมดาสภาพที่สวยอย่างนี้เพื่อนๆดูนะ เก็บ นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยสวยมากผมดูแล้วเออผมก็ นี่ด้วยความที่ผมไม่ได้ผมเก็บผมก็เก็บของผมไป นะพอเก็บไปแล้วมาเห็นเออสวยสภาพสวยๆอย่างนี้เพื่อนเก็บ นะเก็บไว้เป็น นะดูวันไหนที่แบบว่า เออ มันเราแก่ตัวไปเราดูเราก็มีความสุขอ่ะผมเก็บผมก็เก็บมีอย่างละเหรียญละเหรียญอย่างเงี้ยอย่างละยามอย่างละอัน แต่วันต่อไปที่ผมบอกนะครับ อาจจะต้อง เอามาปล่อยเช่าให้เพื่อนๆบ้างก็ต้องปล่อยนะถึงวันหนึ่งอ่ะแต่นี่ก็ขอเก็บเป็นข้อมูลก่อนเก็บไปเรื่อยๆก่อน นะสภาพสวยสมบูรณ์มากเห็นไหมครับ งานนะดูงานเห็นไหมงานสวยสมบูรณ์อย่างเงี้ยตัวนี้ผมว่านะก็คงหาไม่ยากหายากแล้วแหละอันนี้ออกปีสามหกนะสามหกก็สามสิบกว่าปีแล้วเห็นไหม สามสิบกว่าปีก็ไม่ธรรมดา นะหลวงพ่อเป็นพระที่ สรีสรีระสังขารท่านไปกราบไหว้ไม่เน่าไม่เปื่อยนะอยู่ที่วัดไผ่ล้อมทุกวันนี้คนก็เข้าไปกราบไหว้นะ บูชาไปกราบไหว้ท่านทุกวันเนี่ย นะครับเป็นพระเกจิที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่ชั้นเอกนะใครได้ไปเนี่ยผมว่าเหรียญรุ่นนี้น่าจะเกี่ยวกับเรื่อง เลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศนะ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะและแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับโอเคเอาประมาณนี้แนะนำประมาณนี้เดี๋ยวก็ เจอกับหลวงพ่อ องค์อื่น ในคลิปต่อไป นะสวัสดีครับเพื่อนๆครับ